ตัวเป็นผู้ชาย tier 2โดน
แป๊บนึงผมกำลังเข้าไป
ตั้งตัว โดนสวยสวยโดนอันนี้ผมไปสปาร์คเป็นครับ คน
อุ้ย
นะครับ
กำลังเข้าไป
โดนสปาร์คผมไปเด็ด ผู้ชาย ที่เอาผีเยอะจังวะ มันน่าจะยังไม่เห็นว่าคุณอะไรหรอกมันเห็นละ
โอเค ผมยังไม่รู้เลยมันอยู่ไหน เค วางแฟลชอีกนะมึง โดนนัดหนึ่ง
เอาโรยโลยิงคนอย่างนี้เลยเหรอลอง แตก
ตาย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 ผมฟางระเบิดยัด ขอให้มาตกใจ เค ดูกอไม้ วิ่ง
ตายเถอะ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 
ตายตายตาย ตาย มันเลือดลดอยู่มันพันยาอยู่เมื่อกี้แต่มันกระโดดไปกระโดดมา ครับอยู่ จริงจริงจริงแม่ชี ฟางระเบิด
คิดปั๊บคิดเลยเหรอ
ไอบาทมันโดนระเบิดมันโดนระเบิด ตายยัง สวย
อยู่บ้าน
ตัวไกลตายใช่ไหมโอเค
อยู่บ้านอยู่บ้าน
เอลิสอยู่บ้าน
ไม่
วิ่งออกแล้วมันวิ่งออกหลัง ฟังระเบิด
โอ้โหยังไม่ทัน เลย
เพื่อนมันมาแล้ว อยู่ไหน ตายตัวหนึ่ง เฮ้ยมีตัวเข้าไอ้นี่บอกคุณ
เก็บไว้ที่ได้สแกนได้ปะ
เรืออยู่เรือ เดี๋ยวไม่ใช่เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวข้างนอกตรงนู้น
ตายตาย
น่าจะหมดปะ น่าจะหมดไอ้เหี้ยเรือออกมาแล้วคุณไอ้ตัวนั้นลงเรือ เอออีกตัวหนึ่งลงเรือหนี <laughs> หมดแล้วหมดแล้ว ออกไปหมดแล้ว ขาวเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เก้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 
อยู่ไหน
จะอยู่ไกลอะตะโขบอะเดี๋ยวดูให้ 9เอ้ย49 เมตร50 เมตร
สวย
Martini-Henry ตะโขบตายยัง ที่ผมตอนนี้
แต่มีไรโตใช่ไหม ปืนอะไร ผมฟังโชว์นะ โอเคโอ้ยเชี่ยตกใจพี่
ที่ผีตกใจว่าคน
<laughs> ใช่ป่ะ
ที่ผมยิงไปเลยนัดหนึ่ง
ตกใจ คิดว่ายิง save กันซะอีกแบบอย่ามายุ่งกับเพื่อนกูนะอะไรเงี้ย การ ง้างกับดัก
ผมลอง
หรือว่าง้างหน้าไม้อ๋อโอเค
สวย
สวย
ตัวนี้ป้าที่ยิงปืน
ไม่แน่ใจ เฮ้ยเฮียระเบิด
โมกวิธีการสโมก
smoke smoke โอ้ tactical smoke
ใส่ลูกด้วย
แบบเป็นชาร์จ ตัวเดียวด้านล่าง หลังกระแพงแหละเชี่ยไฟไหม้ คืออะไรวะ ได้ โดนนัดหนึ่ง ตาย ไม่ได้ไกลขนาดไหน20 เมตรโอเค อุ้ย
ขวา
ไม่ มีเอาตรงแมท
เออไอ้เหี้ยข้างผมข้างหน้าผมเลยใกล้เลย
อุ้ย โอเค ธนู ตัวธนูตายตัวนึงมันธนูพิษอ่ะ แป๊บนึงนะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างหลังเมื่อกี้อยู่ข้างล่างตัวนึง
สวยสวยสวย
เออ
แล้วก็มีตี้ไกลอีกใช่ไหม
มีอยู่มีตัว ที่ไหนวะ ไม่ได้ดิ โอโต้แม็กไม่ใช่โอโต้ไม่ใช่โอโต้ สวย หมดหมดหมด หมดบ้านผมรุดสแกนแป๊บ หมดหมดเดียว